สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะพามาดู วัวใหม่นะครับ เพิ่งมาลงจากเมื่อวานนะครับ เป็นวัวที่มาจาก แม่สอดนะครับ แต่ไม่ใช่วัวมาจากชายแดนนะครับ เป็นวัวที่ เขาเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับ เป็นวัวที่เลี้ยงไว้นานแล้วครับ เพราะว่าชายแดนยังไม่เปิด ให้วัวข้ามมานะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาวัวกันนะครับ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ วันนี้จะเปิดราคาวัวตั้งแต่ ตัวละ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ เป็นลูกวัวนะครับ เพศเมียนะครับ มีประมาณ สิบ ตัวนะครับ เดี๋ยวจะดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าจะรุ่นไหนนะครับ แข็งแรงดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ <coughs> นี่นะครับ จะมีรุ่นนี้นะครับ นี่ สีแดงดีซะด้วยนะครับ แข็งแรงดีนะครับ ทุกตัวนะครับ รุ่นนี้เราจะเปิดกันที่ตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ดูนะครับ วัวอายุประมาณ สี่ เดือนนะครับ นี่ครับ เลี้ยงรอดแล้วนะครับ การกินการ อะไรนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ กินฟางกินหญ้าเก่งแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สีแดงแดงสดสด สวยๆเลยครับ น่าจับจองมากนะครับ ชุดนี้มีประมาณ สิบ ตัวขึ้นไปนะครับ ชอบก็ทักไลน์หาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด นะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือทางภาคอีสานนะครับ แอดไลน์หาได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสะดวกมาดูตัวจริงที่หน้าคอกก็ได้นะครับ ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตั้งมาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็อยากให้มาดูกันที่หน้าคอกนะครับ จะได้ ทำความรู้จักกันและก็จะได้คุยกันง่ายขึ้นนะครับ ถ้าสะดวกมานะครับ ลูกค้า นี่ครับตัวละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวที่มาจากแม่สอดจะตีกาวนี่ครับ เอ็ม เอส นะครับ คือว่าผ่านหมอมาแล้วนะครับ หมอต้องตีกาทุกตัวนะครับ ต่อไปจะไปดูรุ่นที่ตัวละ แปดพัน บาทนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ เอ็ม เอส นะครับ เป็นวัวใหม่นะครับ เป็นวัวเข้าใหม่นะครับ พี่น้องดูสัญลักษณ์นะครับ นี่ครับ วัวชุดนี้จะสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่าเลี้ยงอยู่ในแม่สอดนานแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นวัวมาใหม่จากชายแดนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวละ แปดพัน บาทนะครับพี่น้องดูกันชัดๆ นี่ครับราคาเราก็มาคุยกันได้นะครับไม่ยากนะครับ แล้วเราไปดูกันที่ รุ่นราคาตัวละหมื่นต้นนะครับ มีอีกหนึ่งชุดนะครับสีแดงนะครับ นี่ ส่วนใหญ่มีแต่วัวแดงนะครับวันนี้นะครับมาที่มาเมื่อวานนี่นี่นี่สวยครับ รุ่นนี้ตัวละ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสีแดงสดดีนะครับ ดูครับดูดูนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นวัวสาวนะครับ สดดีจังเลยนะครับ ชอบก็แคปหน้าจอหาผมได้เลยนะครับ แคปมาเลย นี่ครับสดสดสวยๆแดงๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวัวสาวรุ่นนี้นะครับตัวละ หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ เลี้ยงไม่เท่าไรก็ผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับส่วนสูงก็ประมาณเมตรห้าเซนถึงเมตรสิบนะครับ น่าเอาไปทำเป็นแม่บล็อกมากนะครับสีสวยมากนะครับสดด้วยนะครับ มีประมาณ สิบตัวได้นะครับรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็มาว่ากันได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเพศผู้นะครับนี่นี่นี่รุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณตัวละ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะครับ สดสดทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเพศเมียนะครับ แล้วจะไปดูกันที่คู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูกที่มาเมื่อวานมีสองคู่นะครับ เราค่อยๆไปครับพี่น้องนี่ครับสดสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ วัวที่อยู่คอกนี่ผมได้ทำยาพยาธิและวัคซีนไว้หมดแล้วนะครับ พี่น้องพี่น้องเอาไปก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำยาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นคู่แม่ลูกเพศเมียนะครับคู่นี้นะครับดูดีๆนะครับ แม่เขาตัวนี้นะครับ นี่ครับ ลูกเขาเป็นเพศเมียครับโอ้โหลูกมีสะดือด้วยนะครับ นี่เป็นไทยใหญ่แล้วนะครับแบบนี้นะครับนี่ นี่โอ้โหลูกจำม่ำดีนะครับสวยครับมีสะดือ ดูกันชัดๆนะครับพี่น้อง นี่ลูกประมาณตัวที่สองนะครับตัวนี้นะครับ คู่นี้บอกไว้ที่ สิบแปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง สิบแปดพันห้าร้อย เลยคู่นี้เอาเอาไปเลี้ยงกันนะครับ นี่ ไปเลี้ยงกันเลยนะครับพี่น้อง แล้วมาดูกันต่อกันอีกคู่หนึ่งนะครับ ลูกเพศเมียเหมือนกันนะครับเป็น สีแดงนะครับเป็นไทยใหญ่เหมือนกันนะครับนี่นะครับแม่เขาตัวนี้นะครับ ดูกันชัดๆครับดูตำหนิครับดูการเดิน ครับรับประกันตำหนิทุกตัวนะครับ วัวที่ผมส่งไปนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าไปถึงหน้าคอกลูกค้ามีตำหนิหรือว่าวัวล้มวัวไม่ลุกก็ตีคืนกลับหาผมได้นะครับผมก็ ยินดีคืนเงินให้นะครับพี่น้อง นี่นะครับดูกันดีๆครับคู่นี้นะครับ ลูกเพศเมียสีแดงครับโอ้โหลูกอ้วนจัดเลยครับตัวนี้ ลูกประมาณตัวที่ ที่สามนะครับไม่เกินนะครับนี่นี่ครับ คู่นี้บอกไว้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ไทยใหญ่นะครับสีแดงดีนะครับ นี่ครับ ถ้าชอบก็มาเลยครับแคปมาหาผมนะแคปหน้าจอหาผมได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับ นี่นะครับเล่ก็มีนะครับ สีขาวครับลูกผสมนั่น นี่ครับเป็นสัตว์นะครับจะเป็นทับนะครับเลี้ยงไม่เท่าไหร่ก็เอาไป ผสมพันธุ์ได้เลยพี่น้องวัวชุดนี้ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับน่าสนนะครับ น่าสนมาก วัวเราก็ยังมีซื้อขายกันทุกวันนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็มาดูได้นะครับ ที่คอกของผมนะครับที่อำเภอกงกราชจังหวัดสุโขทัยนะครับหรือว่า โทรมาก็ได้นะครับ ถ้าจะมาดูก็โทรหากันก่อนนะครับจะได้เจอกันแล้วก็จะได้คุยราคากันได้นะครับ ราคานี่เราคุยกันได้ครับไม่ยากนะครับส่วนการ ส่วนเรื่องขนส่งก็เหมือนเดิมนะครับ กิโลละสิบห้าบาทนะครับเป็นรถกระบะนะครับส่วนรถใหญ่ก็กิโลละสามสิบห้าบาทนะครับ ทางเราก็พร้อมใบย้ายให้นะครับลูกค้าก็เสียแต่ค่ารถนะครับ ส่วนเรื่องเงินก็เก็บหน้าคอกนะครับเมื่อวัวไปถึงนะครับ แล้วก็ แต่ว่า ลูกค้าก็ต้องมัดจำ มาส่วนหนึ่งนะครับเป็นค่ารถไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายนะครับที่คอก มาเลยครับมาเลือกเอากันไปเลยนะครับ ไปลูกไป นี่ครับ ไม่ว่าเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ครับ สำหรับผมวันนี้นะครับนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะลงเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ลงยาวเพราะว่า วัวจะลงวัวที่มาจาก แม่สอดนะครับ และผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามผมและอุดหนุนผมตลอดมานะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปดูกันนะครับว่าจะมีวัวอะไรมาบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนายฮ้อยนะครับสวัสดีครับ